สวัสดีครับ อือฮึ โยโฮโฮ โยโฮโฮ เบื่อ หืม ครับ อะไรอะคิดถึงรอยยิ้มอ่ะ ขอบคุณครับ ผมตัดผมมาด้วยแหละ แต่ว่าดูไม่ออกหรอก ก็เลยตัดแบบตัดมานิดนึงอะ โอ้ย วางไงดี วางไงดี อืมงาน ผมมันเด๋อปะวะไม่เด๋อหรอก ตัดตลอดไป Happy New Year ครับ ทุกคน Happy New Year นะครับ Happy New Year ไปไหนหรือเปล่า ตอนนี้ภูเก็ตครับ สนุกดีครับ นี่รอเพื่อนกลับมา ไปสระผมกันหมดเลยงงปะห้องตัวเองมีไม่สระแต่ไปสระร้านกันหมดเลย กินข้าวแล้ว เอ็ม อาหารภูเก็ตอร่อยมากฮะ อาหารภูเก็ตแบบ โคตรอร่อย โคตรอร่อย ทานแล้ว ทานหมี่หมี่ฮกเกี้ยนเหรอ เออ แล้วก็ อะไรอะโลบะ แล้วก็ปอเปี๊ยะสด โอเอ๋วด้วย อร่อย ชอบ ผมกินโอเอ๋วไปสองถ้วยวันเนี้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันคือวุ้น เออ ผมก็แบบ เออ ก็ว่าทำไมเขาเรียกโอเอ๋ววะ อ๋อ มันคือวุ้น ผมก็เลยแบบ อ๋อ อ๋อ วุ้นเองฮะ อืม พี่เต๋คือใครวะ ฮะ พี่เต๋คือใคร คิดถึงจังอันนี้คือบอกอ๋อโอเคของผม <laughs> เตะอะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ วันเกิดปีนี้ก็อยู่บ้านไปแล้วกันนะครับ แหวนสวยแน่นอนของพี่กูเองอะ ลุงโลด ไม่หนาวครับอากาศปกติอากาศดีลมเย็นฮะ <laughs> แปลก แปลกคืออะไรแปลก เหงาไหมเหงาครับเพื่อนผมอะไปไหนก็ไม่รู้ ยังไม่กลับมาเลย สระผมนานเกินอะ เห็นนะผมเห็นทุกคนครับ ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ แน่นอน แต่ตอนนี้เป็นภูมิแพ้ ดียี่สิบนาทีก็หาย ตัดผมมาใช่ครับ ตัดผมตลอดอยู่แล้วแหละ นะเบื่อสองพันยี่สิบเอ็ดอยากไปสองพันยี่สิบสองแล้ว เร็วไปเปล่า เพิ่งเพิ่งวันนี้เองนะ เขาจะล็อกดาวน์อ่ะ ถ้าผมกลับไปไม่นานทำไงอ่ะ อือหือ หืม ไม่ได้เป็นหวัดครับผมแค่ตันจมูกอะ แอร์มันหนาวแล้วผมก็ใส่เสื้อแขนกุดอะ อืม ไปละ บ๊ายบายครับ